สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาย่างกุ้ง กุ้งที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ เราก็จะพลิกมันเลย โอ้ โอ้ทุกคนตัวนี้ยังไม่ได้เลย โอ้ กลับด้านกันกลับด้าน นี่นะครับทุกคนเราก็จะมาดู ตัวนี้ยังไม่ได้เลย นี่คือการย่างกุ้งครั้งที่เท่าไหร่ในชีวิตก็ไม่รู้นะครับทุกคน นี่นะครับ กุ้งของผม ซื้อมาจากตลาด ไม่เอ่ยชื่อนะครับ นี่นะครับกุ้ง กุ้งทุกตัวไม่รู้จะ อร่อยไหม แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มนะครับ ตอนกินจะถ่ายแยกนะครับ นี่นะครับทุกคนจานที่ผมจะใส่กุ้ง ทุกคนนี่คือการบังคับให้กุ้งมันสุกนะครับ การบังคับให้กุ้งมันสุก แล้วก็ต้องรอไปอีกเรื่อยๆ